กล้องพี่น้ำฝนเหรอคะค่ะมาเรื่องถ่ายรูปโอเคพี่โหลดมาแล้วปึ๊บได้เลย
กองทัพเรือจัดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 พร้อมทั้งพาเยี่ยมชม สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เขตทหารครับ กองทัพเรือจัดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม 2556 สำหรับในปีนี้กองเรือยุทธการได้จัดงานแบบบูรณาการร่วมกับทัพเรือภาคที่ 1 ฐานทัพเรือสัตหีบ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสื่อมวลชน และหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ และเป็นการเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชน ที่ได้ให้ความร่วมมือในการนำเสนอเผยแพร่กิจกรรม บทบาทและหน้าที่ รวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีของกองเรือยุทธการ ตลอดจนหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ สู่สายตาประชาชนด้วยดีมาตลอด อีกทั้งเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ สร้างความคุ้นเคย และความสัมพันธ์อันดีกับสื่อมวลชน สาขาต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้การติดต่อประสานงานในอนาคต มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ณ สโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งพาคณะสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ทั้งส่วนกลางและภาคตะวันออกทำกิจกรรมทัศนศึกษาพื้นที่ท่องเที่ยวเขตทหาร พื้นที่สัตหีบ การแข่งขันฟุตบอล และร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ณสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ
ในลักษณะบูรณาการด้วยการนำการปฏิบัติการทางทหาร การปฏิบัติการทางเรือสาขาต่างๆของส่วนกำลังรบ การอำนวยการและการสนับสนุนของส่วนอื่นๆได้แก่